อาวุธมหากาพย์เลข วี เอ็ม ของ King of the Legion โหดขนาดทำให้สามารถเก็บรวดได้ สิบสอง ตัวเลย จริงเหรอ ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอ้นแชมเปี้ยนชิพในเกม Shadow Fight สี่ Arena กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็เนื่องจากว่าผมยังไม่เคยทำรีวิวอาวุธมหากาพย์เล็ก วี เอ็ม ของ King of the Legion เลยนะครับ ประกอบกับว่ามีคนคอมเมนต์มาบอกว่าอยากเห็นตอนผมแพ้ด้วยนะ ซึ่งอาวุธชิ้นเนี้ยมันจะแสดงความสามารถพิเศษได้ก็ตอนที่มันแพ้นะฮะ ตอนที่แบบ King of the Legion พลังมันหมดทั้งสองหลอดแล้วอะดังนั้นผมก็เลยคิดว่าอ่ะรวมคลิปทั้งหมดที่ติดค้างไว้ แล้วก็รวมไม่ในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่า เออ อยากดูผมแพ้เออ แปลกเนาะ ดูไปทำไมวะ โอเคมา อุ้ย อุ้ย เริ่มมาโดนก่อนเลยครับ โอ้โห เริ่มมาตัวแรกไม่ธรรมดาครับ ฝีมือไม่ธรรมดา มีจังหวะจักโคน จังหวะจักโคนนะไม่ไม่แพ้แพ้แพ้ นี่ครับ นี่ถ้าเกิดศัตรูฟันฟันหลุดนะฮะ เสียเฟรมเยอะนะครับปาหอกไปเลยครับ เพราะว่า King of the Legion เนี่ยเวลาปาหอกไปจะได้ฮิวพลังด้วยนะครับ คือถ้าเกิดว่าเป็นศัตรูตัวอื่น เอ้ย ถ้าเกิดเป็นตัวละครตัวอื่นน่ะ ถ้าศัตรูฟันหลุดเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ท่าที่แบบว่า เรียกว่าอะไร หนักๆ โจมตีกลับไปใช่ไหม แต่ถ้าเป็น King of the Legion นะครับ แนะนำให้ปาหอกไปเลยครับ นี่ฮิวอีกแล้วครับ โอ้โห ตอนแรกเห็นไหมฮะ ตอนแรกพลังผมตามอยู่เยอะเลยนะ เออ ยังไงปาหอกฮิวจนแบบพลังพลังแบบนำแล้วอ่ะ เอาดิ เอาดิ อ่า แล้วตอนนี้พลังเงาผมเต็มแล้วครับ แหม แต่ว่าแบบ เอา นี่ไงเข้ามาก็ลงลงเงาแล้ว หน้าเงา แล้วขึ้นเงาครับ นี่ ถ้าเกิดว่าศัตรูกลิ้งไปข้างหลังนะครับ ก็ให้ใช้ขึ้นเงาไปเลยนะครับ ต่อจากท่าหน้าเงานะ ตัวต่อไปแจ็คบันวอร์ดครับ ยกสองแจ็คบันวอร์ดนี้ถือว่าก็สู้ยากเหมือนกันนะ อ๋อแต่ไม่เป็นไร จับไปกระโดดถีบไปครับ อือหือเนี่ยฮะ รู้สึกว่าเวอร์ชันใหม่ในการอัปเดตมานะครับ ก็จะทำให้การกระโดดถีบอ่ะ เอ่อ โดนทุ่มได้ยากขึ้นนะฮะ คนที่กระโดดถีบไปอ่ะจะโดนทุ่มยากขึ้น ก็เพราะฉะนั้นเราก็สามารถกระโดดถีบได้บ่อยขึ้นนะ แต่ก็ยังต้องกะระยะดีๆอยู่นะครับ คืออย่า อย่ากระโดดถีบในระยะที่ไกลไปอ่ะ เพราะถ้าเกิดไกลไปไม่ถึงบางทีศัตรูก็จะสวนเรากลับนะ เราเสียเฟรม ถ้าใกล้ไปก็อาจจะทำให้เราเสียเฟรมได้นะครับ ก็ต้องกะระยะอยู่ แต่ว่าแค่กระโดดได้ง่ายขึ้นเนี่ย เราจะไม่โดนทุ่มง่ายเหมือนสมัยก่อนแล้วนะเรากระโดดถีบไปแล้วก็ได้ chip damage เงี้ย โอ้โห แต่บวกกันไม่คุ้มครับ มันมีโล่ครับ เนี่ยฮะ สู้เริ่มยากครับ เพราะว่า King of the Legion นี่เป็นตัวระยะกลางด้วยนะฮะ แล้วเจอแจ็คบันวอร์ดที่มีโล่นะครับ ก็จะสู้ยากหน่อยหนึ่ง หนึ่งสองไปครับนี่ครับเราจะเน้นท่าเดฟันปกติครับอุ้ยหลบครับหลบครับมุดมาอย่างนี้แล้วก็ขึ้นฟันครับ หนึ่งสองไปครับ หนึ่งสองไปอีกทีนึงครับเอาแล้วครับพลังเงาไอ้พลังพลังเรานำนะครับหนึ่งสองไปทีครับ กิ้งหลบไปครับ แล้วหนึ่งสองไปครับต่อ chip damage ครับ กดมาขึ้นฟันครับเอาดีเอาดีหนึ่งสองไปครับ กันไหมครับกันไหมครับแล้ว หนึ่งสองไปอีกทีนึงนี่ไงเอาไงอะฮะทำทำอะไรได้ทำอะไรพี่ได้เวลาหนึ่งสองเงี้ยหนึ่งสองเงี้ยเอ้ยกระโดดข้ามหัวไปครับ นี่ครับฉีดไปครับเรียบร้อยครับอีกหนึ่งตัว yes ตัวต่อไปเคสครับโอ้โหเคสนี่ถือว่า King of the Legion แพ้ทางเหมือนกันนะอืมเพราะว่ามันดูดพลังเงาเราได้ไงอ้าวแต่ว่ายอมไปเลยโอ้ก็มันโหดเกินนะครับมันโหดเกินอีกแล้วนะครับเพื่อนๆก็สำหรับอาวุธมหากาพย์ เลข วี เอ็ม ตัวนี้นะฮะความสามารถของมันเนี่ยก็คือจะบวกพลังโจมตีกายภาพ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็บวกความแรงท่าเงา ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเกิดว่า King of the Legion เนี่ยพลังหมดไปทั้งสองหลอดแล้วนะครับก็คือตายไปสองครั้งนะฮะ King of the Legion ก็จะเข้าสู่สภาวะกายทิพย์ครับที่ศัตรูเนี่ยไม่สามารถอัดเราได้นะแต่เราสามารถอัดศัตรูได้เออแต่ว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยว ผมขอลองทำให้ดูดีกว่านะแต่ดูว่า จะตายเมื่อไหร่อ้าวไปครับขึ้นฟันไปฮะ โดดถีบไปครับนี่ฮะโดดถีบไปศัตรูทุ่มไม่ได้นะฮะได้ chip damage ด้วยครับ หมอบหลบครับแม่โดดถีบไปครับนี่ครับ chip damage ไปครับแล้ว เดินหน้าทุ่มไปครับเดินหน้าไปทุ่มแล้วก็ขึ้นฟันครับนี่ครับ combo ครับเดินหน้าทุ่มแล้วเอ้ยเดินหน้าไปทุ่มแล้วขึ้นฟัน โอเคกระโดดมาอย่างนี้ อืมนี่ไงฮิวไปก่อนว่าจะแฮปแฮปกระโดดหลบเฮ้ยจะมาใช้ท่าเงากับพี่เหรอน้องน้องเจษน้องเจษต้องโดนพี่เจษน้องเจษต้องโดนโอ้ยน้องเจษน้องเจษเล่นเล่นพี่คามุมเลยจ้ะนี่นะเล่นพี่คามุมเหรอจ๊ะต้องเจออย่างนี้ต้องเจอพี่ฟันหน่อยเอ้ย นี่อ่ะพี่ฟันก็ให้น้องเจษน้องเจษอยากโดนพี่ฟันเหรอเข้ามาใกล้ในเข้ามาใกล้ในมุมเข้ามาในใกล้ในพี่เปี่ยวเข้ามาใกล้ในที่พี่เปี่ยวพี่ก็โอ้โหโดนโดนโดนครับ โอ้ยกล้าเข้ามาใกล้ในที่เปี่ยวกับพี่ก็โดนพี่ฟันดิถีบก็ไปโอ้โหตะมาติด ติดอมตะฮะมาให้พี่ฟันดีๆสิจ้าน้องเจษจ๋า เฮ้ย เดี๋ยวพี่จะเจ็ดก็ให้เลยน้องๆโอ้โหอย่างนี้ อืมมาเล่นกับพี่ในที่เปลี่ยวได้ยังไงจ๊ะ ตัวต่อมาอาซุมะครับอาซุมะก็ถือว่าเป็นตัวที่ King of the Legion แพ้ทางนะเพราะว่าทีเด็ดของ King of the Legion เนี่ยมันคือการใช้ท่าเงานะครับแต่ว่าอาซุมะนี่มันมีแบบท่าโซ่รัดนะทำให้เราใช้ท่าเงาได้ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะฮะอุ้ยหมอบหลบครับแล้วก็โดดถีบไปครับนี่อย่างนี้ฮะแล้วใช้ท่าเงาครับนี่ combo ครับกระโดดถีบไปใช้ท่าเงาถ้าพลังเงาเต็มปุ๊บอย่างนี้เลยนะฮะ โอ้ยแต่ว่ามันมุดบังหน้าครับแล้วผมแม่จริงๆถ้าเกิดมันมุดบังหน้าเราต้องนั่งฟันนะเมื่อกี้แบบ เผลอเข้าไปหน่อยเผลอเข้าไปหน่อยโทษทีโทษทีไงเลยไม่ได้โชว์ combo เลยนะครับ เฮ้ยอุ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 ้ยมันร้ายมันร้ายจริงมันร้ายจริงขึ้นฟันไปครับขึ้นฟันแล้วแล้วนี่ไงขึ้นฟันแล้วโยกหลบโยกหลบแล้วใช้ท่าปาระยะไกลนะครับฮิวครับขอพี่ฮิวหน่อยเราต้องยืนระยะนะฮะเพราะว่าเราต้องเราต้องเก็บลวดไงเราต้องขอยืนระยะหน่อยฮิวฮิวการฮิวนี่คือการทำให้เรายืนระยะได้นะครับขึ้นฟันไปครับขึ้นฟันไปทีครับ ขึ้นฟันของ King of the Legion นี้เป็นท่าที่ start up ไวมากนะฮะถ้าใครที่เล่นตัวนี้แล้วอยากจะใช้ท่าที่แบบว่าฟันออกไปไวๆนะครับโจมตีออกไปไวๆใช้ท่าขึ้นฟันดีมากเลยนะฮะเก็บไปอีกหนึ่งตัวครับ yes ตัวต่อมาซาร์ดครับช่วงนี้คือแบบผมอาจจะเข้ามาในเกม Shadow Fight น้อยหน่อยเพราะว่าแบบช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลานะก็ทำให้คะแนนผมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็แล้วก็ติดเกมนิเกะด้วยนะฮะเล่นเกมนิเกะอยู่เพิ่งเล่นเพิ่งเล่นขำๆนะฮะคือไม่ค่อยมีเวลาเล่นไงก็เลยต้องหาเกมที่มันเปิด auto ได้คือนิเกะมันสามารถเปิด auto ได้นะแล้วก็ สามารถแบบฟาร์มทรัพยากรตอนเราไม่อยู่ได้อะเหมือนเกมไอดอลอะนะฮะปล่อยให้มันฟาร์มทรัพยากรไปอะไรเงี้ยนะฮะเอาครับเราก็ใช้ทางเงาแล้วก็หน้าท่าเงาไปครับเรียบร้อยไปตัวนึงครับโอ้โหเข้ามาใกล้ๆอย่างนี้ก็โดนท่าเงาไปเลยครับ คือท่าเงาของ King of the Legion เนี่ยมันจะมีการระเบิดด้วยนะเออโคตรเจ๋งอ่ะเวลาเข้ามาใกล้ที่โดนระเบิดก่อนเลยก็สำหรับ ท่าที่เราจะใช้บ่อยนะครับ เป็นท่า normal นะก็จะมี ท่าฟันปกตินะครับหนึ่ง สองนะฮะคือท่านี้เนี่ยข้อดีของมันคือถ้าเกิดเราฟันไปแล้วติดกาดศัตรูจะโดนผลักไปค่อนข้างไกลนะทำให้ศัตรูเนี่ยสวนการโจมตีเรากลับยากแต่ว่าถ้าเดินเออถ้าฟันปกติหนึ่ง สองเนี่ยมันจะ start up ช้าหน่อยนะเราต้องกะระยะใช้ในระยะที่แบบกลางๆอ่ะอย่าไปใช้ตอนใกล้มากเกินไปนะครับเนี่ยใช้แบบเนี่ยแล้วศัตรูมันจะโดนผลักไปไกลไหมมันจะฟันอุ้ยแต่ว่าแม่ผมม้วนหลังอะโดนครับเตะเตะไปครับเตะสวนครับแม่จะทำ combo เหรอน้องเอ้ นี่ครับนี่ครับฟันปกติครับกดดันแล้วปาหอกไปโอ้แต่มันไวครับมันไว โอ้โหตัวนี้ไวครับ ไม่ธรรมดาครับ โอ้โหแล้ว level สิบสองนะฮะไม่ใช่น้อยๆนะครับดูพลังชีวิตเขาเยอะกว่าเอ้ย ดู level สิบสองนี้พลังไม่ได้น้อยกว่าเราเท่าไหร่นะครับ โอ้โหหนึ่งสองฟันกันไปครับแล้วแม่จะใช้จะดักจะดักผมถ้าเกิดนี่ถ้าเกิดผมฟันสวนไปเมื่อกี้โดนแล้วนะ แม่จะดักจะดักก็ตัวนี้ไม่ธรรมดาครับมีเหลี่ยมฮะมีเหลี่ยมฮะเรียกเหลี่ยมแพรวๆครับ สู้ยากฮะสู้ยากฮะ ขึ้นฟันไปครับ ขึ้นฟันไปครับโอ้ย โดนถีบครับ เอ้ยโดนโจมตีครับเมื่อกี้โทษทีครับงงๆครับ ขึ้นฟันไปครับ แหมแต่ว่ามันระยะมันดีครับฟันไม่ค่อยโดนเลยหนึ่งสองไปก่อนตอบไปก่อนโอ้โหแล้วพลังผมตามครับตอนนี้ โดนถีบไปครับ หลังถีบหลังเตะนี่ครับแล้วอุ้ยโอ้ยมันจะระเบิดมันจะระเบิดอะโอ้ยโอ้ย combo ไม่ได้มันจะระเบิดใส่แม่เสียดายท่าเงาครับ โอ้โหเสียท่าเงาไปฟรีแล้วพลังตอนนี้พลังสูสีเวลาก็ใกล้จะหมดครับบีบหัวใจครับ บีบหัวใจจริงๆขอพี่ฮิวหน่อยขอฮิวหน่อยน้องขอฮิวหน่อยโอ้โหฮิวปุ๊บสถานการณ์พลิกเลยครับโอ้แต่ว่ามันดักดีเหลือเกินโอ้ยเกือบไปครับ แล้วหนึ่งสองโอ้ยโดนอะติดมุมตอนนี้ติดมุมกันไว้ก่อนแล้วขึ้นฟัน เรียบร้อยโอ้โหเกือบไป โอ้โหบอกแล้วผู้เล่นระดับนี้ไม่ธรรมดาครับแม่เกือบไปเหมือนกันครับเกือบเสร็จไปแล้วครับ ตัวต่อมาไอรอนแคลสครับโอ้โหสู้ยากครับเพราะว่าตอนนี้พลังผมเหลือน้อยครับแล้ว level เขาก็ไม่ใช่น้อยนะ level คือต่ำกว่าผมแค่ level เดียวครับคือ level สิบสองนะครับ โอ้แล้วพลังเราเหลือน้อยครับเราสู้ได้ไหมโอ้โห บวกกันครับโอ้โหเอาดิเอาดิเฮ้ยเอาดิเฮ้ยอุ้ยผมโดนค้างเงาครับอุ้ยพลังจะหมดหลอดครับตอนนี้โอ้โห ขอฮิวก่อนโอ้ฮิวไม่ได้ด้วยครับตอนนี้โอ้โหเสียเปรียบสุดๆโอ้โหแล้วตอนนี้ผมเข้าสู่ ร่างที่สองครับตอนนี้โอ้โหพลังจะหมดโอ้ยโอ้ยจะตายโอ้ยพอก่อนโอ้ยอืมอืมเอาดิเอาดิเฮ้ยยังไงอะยังไงเฮ้ยเฮ้ยจะตายจะตายจริงๆจะตายจริงๆเฮ้ยหลบไปก่อนโอ้ยโอ้ยเกือบไปถีบไปก่อนครับโอ้ยเกือบตายโอ้ยเอาดิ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 เอาไหมทำไมเอาดิเอาดิว้าจะบวกเหรอว้าวโอ้ยไม่รู้ซะแล้วว่าใครแข็งว่าใครเคยเตือนแล้วไงว่าอย่ามาแข่งความแข็งกับผมเพราะว่าผมมาแข็งเป๊กแข็งเป๊กตัวต่อไปแจ็คบันวอร์ดครับโอ้โห ลุ้นเหนื่อยครับโอ้โหแต่พลังผมเหลือน้อยอีกแล้วฮะแม่รอดยากครับโอ้แล้วเจ้าศัตรูแต่ละคนนี่เหนียวเหนียวทั้งนั้นเลยนะวันนี้โอ้แล้วนี่ครับท้าเงาไปก่อนโอ้โหแล้วก็ ไปครับล่างท่าเงาแล้วหน้าท่าเงาแล้วขึ้นเอ้ยผมเป็นอะไรวะผมไปติดใช้ขึ้นท่าเงาวะ แม่ โทษทีโทษทีแบบตอนสมองงงๆมากเลยนะไม่ได้เล่นนานงงปะวะเอาละครับทีติด critical แล้วหนึ่งสองไปครับแล้วติดมุมอย่างนี้โอ้โอ้โอ้พลังจะหมดพลังจะหมดพลังจะหมดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้ยพี่ขอโทษกูขอโทษกูได้ลบมาโอ้ยหมดตัวนี้ครับเอาหมดก็สู้นะเว้ยหมดก็สู้นะเว้ยเอาดิวะเอาเลยหนึ่งสองสามติดมุมไหมครับ ติดมุมอย่างนี้โอ้ยโดนสวนโอ้ยกระโดดหลบแวบสวบถีบไปก่อนครับสวบแล้วก็ขึ้นฟันแล้วก็ขึ้นฟันเอาดิเอาดิเอาดิทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ขึ้นฟันเอาดิทำไมอ่ะทำไมอ่ะขึ้นฟันเอาดิทำไมอ่ะทำไมอ่ะเอาทำไมอ่ะขึ้นฟันจะตายทำไมอ่ะอะทำไมอ่ะ เก็บไปหนึ่งทีมครับ yes yes ทีมต่อไปโอ้โหเจอทีมถึกนะครับทีมนี้แหม่สายถึกทั้งทีมโอ้โหเจอกับแจ็คบันวอร์ดตัวแรกครับ skin อาวุธจัดเต็มว่ะทีมนี้โอเคตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการอัดติดมุมกันดีกว่านะครับเพราะเมื่อกี้เรื่องการโจมตีเรื่องการใช้ท่าเงาอะไรก็บอกไปคร่าวๆนะขึ้นฟันนะครับแต่ดูว่าจะมีโอกาสได้ต้อนติดมุมหรือเปล่าเพราะว่าแหมเจอตัวแจ็คนี้เจอสายถึกนี้ต้อนยากนะ อ้า หนึ่งสองไปครับโอ้บวกกันแล้วเราเสียเปรียบครับเพราะมันมันมีโล่นะฮะแม่บวกกันเราเสียเปรียบตลอดเลยครับโอเคมาหนึ่งสองเอาติดมุมหมาติดมุมหมาติดมุมอย่างนี้ติดมุมอย่างนี้กระโดดถีบเนี่ยฮะแล้วหนึ่งสองแล้วกระโดดถีบเอาดิเอาดิแล้วถีบเอาแล้วขึ้นขึ้นฟันเอากระโดดถีบเอาขึ้นเอาเตะไปยังไงเอาออกยังไงออกไม่ได้โอ้โหโดนไปเยอะครับโดนไปเยอะครับพลังเกือบหมดพลังเกือบหมดเป็นไงนี่ฮะวิธีการอัดติดมุมอัดติดมุมหมาติดมุมหมาติดกระโดดถีบเอาดิเอาดิถีบเอากระโดดถีบเอาเป็นไงทำอะไรไม่ได้ครับต้องผลักเราออกมานะครับแม่แล้วผลักออกมาแล้วเราไม่เสียพลังนะแต่เราโจมตีเขาติดมุมนี้ เราถ้าเกิดว่าเขากันได้เราได้ chip damage นะถ้าเขากันไม่ได้เขาโดนเราโจมตีนะครับเมื่อกี้เลยถีบถีบอะไรอะกระโดดถีบอะไรเงี้ยกระโดดถีบอยู่กับที่อะไรเงี้ยนะแล้วก็ถีบแล้วก็ใช้ท่าที่แบบ start up ไปไวเข้าไปนะครับหรือว่าถ้าเกิดศัตรูกันเนี่ยเราจะทุ่มก็ได้นะเอออาติดมุมนี้เราได้เปรียบนะครับตัวต่อไป Iron Cat ครับโอเคเดี๋ยวตอนนี้พลังเงาเต็มพอดีเดี๋ยวผมจะให้ดูการอัดติดมุมแบบใช้ท่าเงานะ ดูว่าจะได้ใช้หรือเปล่า อ่ะโอ้โหแต่แบบหน้าโดนแหมโดนบล็อกครับไม่ใช่โดนบล็อกโดนท่าแบบท่านี้เราบวกไม่ได้นะเพราะมันบล็อกได้อ้าวมาติดมุมติดมุมเดี๋ยวโดนติดมุมอย่างเงี้ยโดน ติดมุมอย่างเงี้ยโดนเข้ามุมใช่ไหมอาจจะเข้ามุมใช่ไหมอาจจะอยู่ในมุมใช่ไหมเอาโดนโดนนี่ครับล้างท่าเงาครับระเบิดใส่แล้วกระโดดถีบครับแล้วหน้าท่าเงาครับอย่างนี้ฮะแล้วกระโดดถีบอีกทีครับอย่างเงี้ยฮะโอ้โห เกือบหมดหลอดอย่างโหดอย่างโหดโอ้ combo ระดับจักรวาลครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะโอ้โห ยังไงยังไงหมดหลอดไปจี อืม ก็คือความโหดของ combo ระดับจักรวาลเนี่ยมันก็แบบเกินต้านทานนะครับเพื่อนๆตัวต่อไปซาร์ครับซาร์พร้อมอาวุธมหากาพย์ด้วยนะเอ้ยดูประมาทไม่ได้เอ้าโอ้ยอมแพ้ไปอีกแล้วครับก็แบบเก็บไปอีกทีมหนึ่งครับโอ้โหความโหดนะครับไม่มีใครสู้ได้ถึงกับต้องยอมเลยครับเพื่อน ดูจากสถานการณ์แล้วถ้าผมเล่นต่อไปเนี่ยเราอาจจะไม่ได้รีวิวความสามารถพิเศษของอาวุธนี้นะฮะก็เดี๋ยวตอนนี้ทีมเนี้ยผมจะยอมให้พลังหมดมันให้พลังหมดไปสองหลอดเลยแล้วกันเพื่อที่เราจะได้ดูความสามารถของอาวุธมหากาพย์นะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ได้ดูกันนะก็คือความสามารถของอาวุธมหากาพย์อันตัวนี้ความสามารถพิเศษของมันนะคือหลังจากพลังหมดไปสองหลอดแล้วแบบปกติถ้าพลังหมดไปหลอดนึงอ่ะ King of the Legion เนี่ยมันจะเหมือนกับจะมีอีกร่างหนึ่งใช่ไหมอ่าเหมือนจะมีอีกร่างหนึ่งเหมือนเคลก้าแต่เฮลก้าจะเป็นร่างอมตะแต่ King of the Legion มันจะเป็นอีกร่างหนึ่งที่เอ่อถ้าเราโจมตีศัตรูได้เราจะฮิวนะ อ่าแต่ถ้าเกิดว่าหมดจากร่างที่สองไปแล้วเนี่ยมันจะเข้าสู่ร่างที่สามถ้าเราใช้อาวุธชิ้นนี้นะแล้วเอ่อพอเข้าสู่สู่ร่างที่สามเนี่ยเราจะเข้าสู่ร่างกายทิพย์นะครับซึ่งศัตรูจะไม่สามารถโจมตีได้ครับโอเคพลังผมจะหมดแล้วมาอัดมาอัดมาเพื่อนอัดมาอ่าสวนไปสวนไปให้สุสีหน่อยสวนไป แล้วก็ ยังไงใช้ทางเงาไปครับโจมตีอย่างนี้พับพึบไปพับพึบไปแล้วแล้วนั่งไปโอ้โหทำไมกระโดดหลบ เรียบร้อยหมดไม่หมดให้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 หมดเร็วๆให้หมดให้หมดให้หมดไป ให้หมดไปเร็วโอเคหมดแล้วครับนี่ครับเข้าสู่หลอดที่สองครับนี่ฮะหลอดที่สองก็คือเป็นปกติของ King of the Legion เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวนี้บทหลอดที่สามนี่เขาจะเข้าสู่ร่างกายโจมตีศัตรูไม่สามารถโจมตีเราได้ครับแต่แต่เราจะไม่สามารถใช้ท่าเงาได้นะฮะแล้วถ้าเกิดว่าเราโจมตีศัตรูตาย อะไรจะเกิดขึ้น ถ้าเราอยู่ในร่างที่สามมันจะออกเสมออย่างนี้ครับคือมันจะออกเหมือนตายทั้งคู่นะครับก็คือถ้าเกิดมีอาวุธชิ้นเนี้ยถ้าหมดพลังหลอดที่สองไปแล้วเนี่ยเรายังสู้ได้อยู่เรายังสามารถดึงศัตรูให้ตายตามเรามาได้ด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีอาวุธชิ้นนี้ถ้าเกิดเราหมดพลังหลอดที่สองปุ๊บก็คือเราตายเลยใช่ไหมอ่าประมาณนั้นนะฮะโอเคก็ถือว่าเป็นการรีวิวจบแล้วทั้งนั้นเดี๋ยวผมยอมแพ้เลยนะครับเพราะว่าเราคลิปนี้เรามาเพื่อรีวิวอาวุธของ King of the Legion นะครับแล้วก็คนที่อยากจะเห็นผมแพ้ก็เห็นผมแพ้นะโอเคหายข้องใจนะเฮ้ย เนื่องจากว่าคลิปนี้มันเป็นคลิปรีวิวอาวุธนะครับเพราะฉะนั้นผมอาจจะไม่ได้พูดถึงวิธีการเล่น King of the Legion โดยละเอียดนะก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูวิธีการเล่น King of the Legion แบบละเอียดก็สามารถไปดูคลิปแชร์เทคนิคการเล่น King of the Legion ที่ผมเคยทำไปแล้วได้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์มาให้ในนี้เลยนะฮะและถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับเพราะว่าช่องคนไทยที่จะมาพูดถึงข้อมูลเบื้องลึกของเกม Shadow Fight สี่ Arena เนี่ย หายากนะกดติดตามมาเลยนะครับเตือนไว้ก่อนเดี๋ยวจะพลาดข้อมูลดีๆและแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับนั่นก็คือช่วงคำคมท้ายคลิปนะครับ สำหรับคำคมท้ายคลิปของตอนนี้ ก็จะมีอยู่ว่าไม่ต้องห่วงฉัน ถ้าเธอไม่ใช่พระ โอเคครับผมและยังไงก็ตามอย่าลืมกลับมาพบกันใหม่ทีนึงในคลิปหน้านะครับ